Apple จะกลายเป็นบริษัทแรกในประวัติศาสตร์ที่มีมูลค่าตลาดถึง 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เผยดีไซน์ iPhone 17 Pro แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านหน้าครั้งใหญ่นับตั้งแต่ iPhone 14 Pro เจาะลึก winner และ loser ของ Apple ส่งท้ายปี 2024 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple จะกลายเป็นบริษัทแรกในประวัติศาสตร์ที่มีมูลค่าตลาดถึง 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หุ้นของ Apple เพิ่มขึ้นเกือบ 40% ในปี 2024 ก่อนตลาดเปิดทำการวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้มูลค่าตลาดของ Apple อยู่ที่ 3.92 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นบริษัทแรกในประวัติศาสตร์ที่มีมูลค่าตลาดถึง 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐตามรายงานของ Fortune บันทึกการวิจัยของเดเนียลไอนักวิเคราะห์จากเวสบัตเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา กล่าวว่า Apple กำลังเข้าสู่ยุคทองการเติบโต โดยได้รับแรงขับเคลื่อนจากเทคโนโลยี AI ในผลิตภัณฑ์ของ Apple ซึ่งเคยถูกประเมินต่ำเกินไป ก่อนจะพบว่าการพัฒนาแอปพลิเคชันหลายร้อยรายการภายใต้แพลตฟอร์ม Apple Intelligence กลายเป็นตัวเร่งการเติบโตอีกตัวหนึ่ง พร้อมกับการเร่งการอัปเกรด iPhone ในทุกๆด้าน ตลอด 12-18 เดือนข้างหน้า เดนิเอล ไอยังเพิ่มเป้าหมายราคาหุ้นของ Apple เป็น 325 ดอลลาร์สหรัฐ และเชื่อว่า Apple กำลังก้าวไปสู่มูลค่าตลาด 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นบริษัทแรก นอกจากนี้ Microsoft และ Nvidia ก็ได้รับประโยชน์จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยี AI เช่นกัน แต่คาดว่ามูลค่าตลาดจะอยู่ที่ 3.26 และ 3.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐตามลำดับ ซึ่งยังตามหลัง Apple ที่มา MacRumors เผยดีไซน์ iPhone 17 Pro แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านหน้าครั้งใหญ่ นับตั้งแต่ iPhone 14 Pro แหล่งข่าวในจีนแชร์คอนเซปต์ iPhone 17 Pro ที่แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดีไซน์ด้านหน้า ซึ่งก็คือ Dynamic Island ที่มีขนาดแคบลงนับตั้งแต่ iPhone 14 Pro แนวคิดการเปลี่ยนแปลง Dynamic Island ให้เล็กลงนำเสนอโดยนักวิเคราะห์เจฟพูซึ่งคาดว่า iPhone 17 Pro จะมี Dynamic Island ที่เล็กลงกว่าเดิม เนื่องจากเซ็นเซอร์ของระบบ Face ID ถูกเปลี่ยนมาใช้วัสดุเมตาเลนที่เล็กกว่าปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ของ Dynamic Island นับตั้งแต่ iPhone 14 Pro แต่มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเฉพาะ iPhone 17 Pro Max ขณะเดียวกัน Majin Buu ก็แชร์ภาพเรนเดอร์ iPhone 17 Series ที่แสดงให้เห็นดีไซน์ด้านหลังใหม่ แต่ดูเหมือนว่ายังมีโอกาสอยู่มากที่ของจริงจะแตกต่างไปจากนี้ ที่มาโฟนอารีนา เจาะลึก Winner และ Loser ของ Apple ส่งท้ายปี 2024 ปีที่ผ่านมานับเป็นปีที่อาจจะแปลกสำหรับ Apple ที่โฟกัสแต่ตลาดสมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียว เพื่อรักษาความโดดเด่นของ iPhone เป็นหลัก มีทั้งการอัปเกรดชิปและฟีเจอร์ Apple Intelligence ใหม่ แต่แน่นอนว่าความคาดหวังของผู้ใช้ก็มีมากขึ้นเช่นกัน จึงทำให้เกิดการจัดอันดับ Winner ผู้ชนะ และ Loser ผู้แพ้ในปี 2024 จาก GSM Arena ครับ Winner ผู้ชนะในปี 2024 iOS 8 ไม่ว่าจะเป็นการรองรับแอปจาก Third Party บน App Store หรือการส่งข้อความแบบ RCS ระหว่างผู้ใช้ Android ได้ในบางภูมิภาค ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดูไกลตัว แต่ดันทำให้เกิดขึ้นได้จริงในระบบปฏิบัติการใหม่ครั้งนี้ โดยเฉพาะการผลักดันที่เกิดขึ้นจากคณะกรรมาธิการยุโรป และหน่วยงานกำกับดูแลอื่นๆของโลก ก็ทำให้ Apple ต้องยอมอดอ่อนตามบางอย่างด้วย ปี 2024 จึงเป็นปีที่มีจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับ Apple หลายอย่าง แถมช่องว่างระหว่าง iOS และ Android ก็แคบลงกว่าเดิมเมื่อเทียบกับ 2-3 ปีที่แล้ว รวมถึงผู้ใช้สามารถจัดเรียงไอคอนใหม่แบบไม่มีข้อจำกัดได้แล้วเช่นกัน ซึ่งควรเป็นฟีเจอร์ที่ควรมีมาใน iPhone ตั้งแต่แรกแล้ว โดยผู้ใช้สามารถตั้งค่าแอปเริ่มต้นอื่น ๆ ได้อย่างอิสระ และทำให้ iOS กลายเป็นระบบปฏิบัติการที่ดูจะปรับแต่งอะไรๆ ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก iPhone 16 iPhone รุ่นมาตรฐานของ Apple เป็นรุ่นที่ขายดีมานานหลายปีแล้ว และปีนี้ก็ไม่ต่างกันที่ iPhone 16 รุ่นมาตรฐานขายดี แม้ไม่ใช่รุ่นโปรที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ตาม เพราะมีชิป A19 และ RAM 8 GB ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงกล้อง Ultra Wide โฟกัสอัตโนมัติ และปุ่ม Camera Control ใหม่ด้วย แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คงเป็นอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่นานขึ้น และขาดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่จะให้ iPhone รุ่นใหม่สมบูรณ์มากขึ้น นั่นก็คือการมีหน้าจอที่มีอัตรา refresh สูง เพราะ Apple ยังคงเรียกว่า ProMotion Display อยู่ Mac mini ชิป M4 เมื่อชิป M1 ที่ Apple ได้ผลิตเองกลายเป็นรากฐานที่ทำให้ประสิทธิภาพของชิปรุ่นใหม่ๆ เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นการปฏิวัติวงการ ARM บนเดสก์ท็อปด้วย ซึ่งชิป M4 มีทั้งประสิทธิภาพ CPU และ GPU ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โดยชิป M4 Max มี CPU สูงสุด 16 แกน และ GPU 40 แกน พร้อมกับแรม 128 GB พร้อมแบนด์วิดต์ 546 GB ต่อวินาที เลยทำให้มี Workflow ที่เหมาะสม และสามารถใช้ Mac OS ได้ และนอกจากจะมีชิปใหม่ Apple ก็ประกาศเปิดตัว Mac mini รุ่นใหม่ที่มีชิป M4 และ M4 Pro โดยมีขนาดเพียง 12.7 เซนติเมตร 5 นิ้ว และน้ำหนัก 670 เท่านั้น ให้สมชื่อกับการเป็น Mac mini ซึ่งนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพเยี่ยม ทำงานเงียบ และมีพอร์ตให้เลือกใช้มากมายกับราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรุ่นมาตรฐาน AirPods 4 แม้ปัญหาของหูฟัง in-ear จะเป็นความพอดีขณะสวมใส่ทำให้หลายคนทนไม่ได้กับการมีจุกซิลิโคนที่ใส่ไว้ในหูนานถึง 2-3 ชั่วโมง แต่การไม่มีจุกซิลิโคนที่แนบสนิทรอบหูก็เป็นสาเหตุให้ระบบตัดเสียงรบกวนทำงานได้ไม่ดีด้วย แต่ Apple กลับแก้ปัญหาเหล่านั้นได้กับ AirPods 4 ที่มีระบบตัดเสียงรบกวน หรือ ANC ที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีการจับคู่แบบพิเศษ และช่วยให้ใส่พอดีกับหู แถม driver ใหม่ยังช่วยรับประกันคุณภาพเสียงที่ดีขึ้น พร้อมอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น และเคสชาร์จ USB-C ที่ในภาพรวมแล้วทำให้กลายเป็น AirPods ที่ดีที่สุดของ Apple เลยก็ว่าได้ Loser ผู้แพ้ในปี 2024 Apple Intelligence หลายคนน่าจะเคยเห็นการสรุปการแจ้งเตือนของ Apple Intelligence แต่ก็ยังนับว่าเป็นฟีเจอร์ที่ยังไม่สมบูรณ์ดีนัก หลังถูกนำเสนอว่าเป็นฟีเจอร์หลักของ iPhone 16 และยังไม่ได้เปิดตัวแบบเต็มรูปแบบพร้อมกัน แถมค่อยๆ อัปเดตมาพร้อมระบบ iOS เรื่อยๆ ด้วย จนตอนนี้ก็มาถึง iOS 8.2 แล้ว แต่ Apple Intelligence ก็ยังมีฟีเจอร์ที่น่าทึ่งไม่ครบ รวมถึงการใช้ AI ก็มีให้กับบางประเทศที่ใช้งานภาษาอังกฤษเท่านั้น โดยผู้ใช้ในยุโรปและจีนต้องรอจนถึงเดือนเมษายน 2025 แถมการทำงานของ AI ก็ยังคงตามหลังคู่แข่งอย่าง OpenAI และ Google Gemini อยู่ Apple Vision Pro แม้การเปิดตัว Apple Vision Pro ดูจะเป็นที่ฮือฮาในอเมริกาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในปีนี้ แต่กระแสของ Apple Vision Pro กลับตกฮวบอย่างรวดเร็วหลังจากเปิดตัวมาไม่นาน และต่อให้จะมีการขยายไปสู่ตลาดในเอเชียและยุโรปบางแห่งแล้ว Vision Pro ก็ยังคงเป็น product ที่เหมาะกับคนเฉพาะกลุ่ม เนื่องจากมีราคาสูงและข้อจำกัดในการใช้งานทำให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความสนใจมากอย่างที่ควรจะเป็นในฐานะนวัตกรรมใหม่ของ Apple แถม Vision Pro ยังมีน้ำหนักที่หนัก และขนาดไม่เอื้อต่อการพกพา รวมถึงไม่มีแอปพลิเคชันอะไรที่เข้ามาเปลี่ยนเกมให้เป็น Vision Pro น่าสนใจอย่างแท้จริงด้วยทำให้ Apple ต้องเปลี่ยนการเดินเกมหาทางผลิต Vision Pro ราคาถูกลงเพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคง่ายขึ้น โดยสรุปแล้ว ทั้งฝั่ง Winner และ Loser ก็แตกต่างกันไปตามความคิดเห็นของผู้ใช้ที่คาดหวังเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ใหม่ๆจาก Apple ทุกปี อะไรที่อัปเดตใหม่แล้วดีกว่าเดิม ก็จะถูกชื่นชม และอะไรที่ปรับแก้ได้ก็ถูกติเพราะต้องรอคอยเป็นเรื่องธรรมดา เพราะในปี 2025 Apple ก็ยังคงไม่หยุดที่จะพัฒนาและทดสอบอะไรใหม่ๆ ให้ได้ใช้กันแน่นอนครับ ที่มา GSM Arena Apple อาจเปิดตัว MacBook Air ชิป M4 เร็วกว่าที่คิด Apple เตรียมจัดงานเปิดตัว iPad iPhone SE 4 และ MacBook Air ใหม่พร้อมชิป M4 ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวเร็วกว่าเดิมในช่วงต้นปี 2025 และดูเหมือนว่า product ใหม่ๆ จะเปิดตัวในช่วงเวลาใกล้เคียงกันด้วย โดยมาร์ค กอร์แมนจากบลูมเบิร์กอัปเดตมาว่า Apple จะเปิดตัว iPad iPhone SE และ MacBook Air รุ่นใหม่ในช่วงต้นปี 2025 เร็วกว่า product อื่น ซึ่งถ้าดูจากวันเปิดตัวก่อนหน้านี้แล้ว MacBook Air รุ่นชิป M4 อาจเปิดตัวในช่วงต้นเดือนมีนาคม 2025 เลย เพราะ Apple กำลังทดสอบ MacBook รุ่นใหม่ภายในบริษัท แถมคาดว่าจะมาพร้อมกับเว็บแคมแบบ Ultra Wide พร้อมกับฟีเจอร์ Center Stage ด้วย ทำให้เหลือแค่ iPad รุ่นใหม่และ iPhone SE 4 ในเดือนเมษายนนี้เท่านั้น โดย iPad 11 รุ่นมาตรฐานอาจจะมี 2 รุ่น ตามที่มีรหัสบ่งบอกมาทั้ง J481 และ J482 พร้อมชิป M4 และไม่มีอะไรใหม่ที่น่าติดตามเท่าไหร่ หรือไม่ก็มีดีไซน์บางลง พร้อมกับโปรโมชั่นพอร์ต Thunderbolt และจอ OLED ก็อาจจะดึงดูดผู้บริโภคได้บ้าง แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่ iPad Pro รุ่นชิป M5 จะได้รับการอัปเกรดในช่วงปลายในปีเดียวกัน ทำให้ช่องว่างระหว่าง product ทั้ง 2 รุ่นขยายกว้างขึ้น ส่วน iPhone SE 4 คาดว่าจะมีดีไซน์เหมือนกับ iPhone 14 แต่จะมาพร้อมกล้องหลังตัวเดียวและโปรเซสเซอร์ A17 Pro สำหรับการเข้าถึงฟีเจอร์ Apple Intelligence ได้ ซึ่งหากมาร์ค กอร์แมนคาดการณ์ถูกตามทั้งหมดที่กล่าวมา Apple ก็อาจจะเปิดตัว MacBook Air รุ่นชิป M4 ในเดือนมกราคม หรือเดือนกุมภาพันธ์ และหลังจากนั้น iPad OS 18.3 จะมาถึงในเดือนกุมภาพันธ์ ตามด้วย iPad รุ่นใหม่อีกครั้ง แต่ iPhone SE 4 ถือเป็นรุ่นที่น่าจับตามอง เพราะจะเปิดตัวพร้อมกับ iPad ด้วย ที่มา appleinsider.com และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ